อ้าวเป็นตำรวจจริงปะเนี่ย
อ้าวไอ้เหี้ยนี่อ้าวไอ้สัตว์
ผมถามว่าในทวิตคืออะไรน้องก็แจ้งว่าไม่รู้เหมือนกัน คือตอนเข้ามาแรกๆอ่ะตอนเข้ามาแรกๆอ่ะไม่ไม่ได้เหมือนลูกชิ้นเลยนะแต่สักพักหนึ่งอ่ะเหมือนก๊อปก๊อปลูกชิ้นมา
โอ้โห
คนเนี้ย
ตรงเกิน
อันนี้ใช่ใช่ใช่อันนี้พูดตรงๆเลยครับ
เกินนี่
นี่ไม่เป็นไรดีกว่านะ
ที่นี่ร้องไห้เพื่อนนั่งนั่งตีของ
ใคร
หน้ามืด
เฮียก๊อตอะนะ ก๊อตจะร้องไห้ไปก๊อตเพื่อนไอ้เฮีย นะก๊อต
บอกว่าตีไปสามสิบห้าทีแล้วเพื่อนแล้วไม่ติดบอก
จะร้องไห้ไปก๊อตไอ้เฮีย
ตามหลายครั้ง
ความพยายามความพยายามไม่เคยทำร้ายใครหรอกก๊อตเอ้ยแต่พอความพยายามมึงน่าจะร้าย
มึงไม่ได้ไอ้เหี้ย
อยู่อ่ะตอนเนี้ย
ความพยายามอะไรเหี้ยเหี้ยแจ็คก็หมดไปเยอะแล้วไอ้สัตว์
เอาแล้วมึงแล้วแล้วมึงออกไปเองกี่ทีบ้าง มึงได้ออกเยอะปะ
ห้าทีที่กูได้ตังค์มาห้าทีล้านเดียว
รู้ป่ะมาเดินมาบอกว่าอะไรรู้ป่ะมาเดินมาบอกว่าตีแต่มาเดินบอกว่าไอ้เหี้ยเอ้ยกูตีจนเหนื่อยว่ะและไอ้เหี้ยจิ๊กไอ้เหี้ยแจ็คยืนอยู่ ไอ้เหี้ยกูตีจนเหนื่อยว่ะ
ไอ้เหี้ยนี่
ไอ้เหี้ย ตีจนเหนื่อยเขาว่าไอ้สัตว์
กูได้จากแม่งล้านเดียว แม่งตีไปสิบล้านห้ากูได้จากแม่งล้านเดียว
ตีจนเหนื่อย ไอ้เหี้ยฮาจริงว่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเช็คกี้กูให้บัตรตัวค้อน
พี่แจ็คสวัสดีครับพี่
ยี่สิบ
ยี่สิบสองใบ
สวัสดีครับ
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 เออมาประกาศกลางนี่ประกาศกลางนี่ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเช็คกี้บัตรไอ้ตัวค้อนยี่สิบสองใบ กันแตกกับโอลิยี่สิบสองที
พี่เธอดีครับพี่
เหล็กยี่สิบสองที
แต่ไม้แต่ไม้ไม่น่าหงุดหงิดเท่าคอร์สนะเฮียคอร์สไม่น่าหงุดหงิดสุดแล้วเฮีย
มึงรู้ว่ามันทำเหี้ยอะไรใส่กู มันไปกด
กูรู้ละอันนี้กูรู้ละ
มันกดบวกห้าแต่ไม่ใส่กันแตก
ใครนะพี่ใครอ่ะ ใครอ่ะ
เหี้ยแจ็คกี้ไอ้สัตว์
กูเคยวันครั้งนึงอ่ะเพื่อนแบบกูเมาเมาอ่ะแล้วกูกดลืมใส่กันแตกเหมือนกันเพื่อนตอนตีค้อนอ่ะไอ้เหี้ยอยากเกือบร้องไห้เกือบร้องไห้วันนั้นอะกูอ่ะ
ไอ้เหี้ยมือสั่น
ลูกชิ้น
เหี้ยเจ๊กลืมกดกันแตกมือสั่น
ไม่ใช่
ไอ้เหี้ยเกือบร้องไห้วันนั้นอ่ะ
แต่ละตัวไอสัตว์เหมือนของกูแบบกูหยิบมาจากอากาศอ่ะ
หยุด
แม่งกดแต่อันนี้เหี้ย
นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ย
นั่นใครเนี่ย
มันชื่อ ไบอันโอคอนเนอร์อะไรมันไม่รู้อะ
อ้าวเป็นตำรวจจริงปะเนี่ย
อ้าวไอ้เหี้ยนี่อ้าวไอ้สัตว์
โอเคตำรวจ
โอ้ยอุ้มอุ้มแม่งดิเหี้ยนี่
เออตำรวจ
ใครเนี่ย
อุ้มมาดิ
ปืนตีนเฉย
ใครเนี่ย
ทำไมตำรวจมีน้อยจัง หกคน
ตำรวจปลอมมั้ยน่ะ
ไอชุดของกอบีกี่ชุดวะ
ผมไว้ที่จูโฮหมดแล้วประมาณสิบชุด
ได้ไอ้เหี้ย
เสื้อดำน้อยเจ๊เหรอใช่เหรอ
เท่าไหร่เลขอะไรเลขอะไร
อ๋อ
ไม่ไม่จูโฮมัน
ก็ใช่ครับตอนนี้ผมโดนมิเกลโอฮาร่าสไปเดอร์แมนสองพันเก้าตกไปที่เอิร์ธร้อยหกแปดเก้าโดนแมงมุม
เช็คเช็คให้หน่อย
ตัดจากไหมเอ้ย
มันยอดเท่าไหร่ละ
ไอ้นี่ก็ดูเยอะเกิน
เหี้ยกูชุบมึงก็ได้ตำรวจเพื่อนเลิฟ
เจ็ดเลยพี่ขึ้นมาไหมเนี่ย
แต่สไปเดอร์แมนละภาคล่าสุดมันไปทางเรื่องความรักมากกว่าปะผมเห็นมันมีแต่แบบแบบ ถ่ายกับแฟนอย่างเดียวอะสไปเดอร์แมนเรื่องล่าสุดอะ
วันนี้พวกผมโคตรรวยอ่ะ
ไปทำอะไรมาเดิมพันมาเหรอ
ใช่
ผมขออนุญาตจับคุณ
ได้คนละครึ่งล้านอ่ะ
ใช่เหรอ
เอาหลักฐานมาเลยเอารูปมาไอ้นักเรียนตำรวจเขาใช้รูปกันนะรู้ป่ะไอ้หนู
ผมขออนุญาตจับคุณ
เขาใช้รูปนะไอ้หนูมึงจะไปจับเชี่ยอะไรไอ้สัตว์กูชุบมึงก็
เฮ้ยเฮ้ยมึงจับอะไรเฮ้ยเฮีย
มีรูปไหมมีรูปไหม
จับอะไรจับอะไรเอ้าอะไรอ่ะเอ้า
จับอะไร
จับอะไร
มัวจัดมัวจัดดูดิ
ผิดอะไรจับไหมอ่ะ
ไอ้เฮียตำรวจเฮียนี่เป็นเฮียอะไรเนี่ยเอ้ยมึงบ้าอะไรเนี่ย
จับเรื่องอะไร
กูประจานแม่งเลยไอ้เฮีย
เอ้ากูงง
จับเรื่องอะไร
อะไรเป็นอะไร
มึงจะไปไหนอีเหี้ยมึงไปไหนเนี่ย
เออขโมยมอไซค์ใครเข้ามาอีกอะ
มอไซค์กู
ไอ้ตำรวจ
เหี้ยจะขโมยมอไซค์กูไอ้ชาติหมาเอ้ย
ไม่รู้มาจากไหนวะ
ผลประกอบการสองตัวนี้ไม่เป็นผลเท่าไหร่เพื่อนกราฟไม่ค่อยพุ่งว่ะสองตัวนี้พี่ไอ้สมสองตัวนี้ล่อไปมันเกือบประมาณสามสิบอะล้านนะพี่
ว่าการตกต่ำยี่ป่ะเหมือนลงเหมือนลงทุนไปไม่ได้ไม่งอกเงยเฮีย
อืม
แล้วไม่รู้ว่าจะได้ทุนคืนด้วยหรือเปล่าประเด็น
ประมาณสามสิบล้านได้คืนมาล้านหนึ่งแม่บุญคุณกูจริงๆชีวิตไอ้เหี้ย
พี่ถูกทีบไป ทีบไปทีบไปรวด
กูว่าไม่น่าจะได้
อือหือไอ้เหี้ยโค้ยถีบดูแม่ง
ของเกาะแบบเวลาที่ที่ผมรับอะพี่ในตัวผมมีสิบวันรอบแรกผมมีอยู่แปดล้าน
เอาแกไม่รู้ว่าผมไม่รู้ว่าผมเพิ่งมา
จากชาลีมาอีกสิบหมดตูดแค่ของเกาะเดียวนะสิบแปดล้านอะหมดตูดอะเฮีย
เขาเรียกว่าหมดดากของแท้ไอ้แจ๊คมึงติดแล้วนี่ใช่ปะ
อะไร
อะไรนะเพื่อน
แต่แจ็คมันก็หมดไปเยอะนี่ใช่ไหมไก่แจ็คอะ
ใช่
เออไอ้ยี่นี่เขาตีทำคุยไปแบบสองร้อยทีอ่ะกูก็แบบเออแล้วกูก็ให้มันด้วยนะไอ้สัสแล้วมันก็มาเดินมาขอกูก็ให้มัน
มันเนียนนี่อ่ะมันจะแบบเฮ้ยเพื่อนทำอะไรวะเพื่อน
จะตีวอ
เพื่อนทำอะไรวะ
มันจะเนียนไปหาตู้
กูจำได้ตอนมึงเคิร์มมามันมาเพื่อน
สองร้อยมึงมึงตีสองร้อยทีจริงป่ะน่ะแล้ววอลแล้ววอลมันก็ร้อยทีด้วยเหรอ
ทิ้งตีร้อยสี่สิบแปดที
จากประมาณแบบเติมมาได้แบบได้ประมาณร้อยร้อยกว่าล้านอ่ะร้อยห้าสิบมั้งร้อยห้าสิบล้านอ่ะ
รอแจ็คช่วย
เหลือไม่ถึงร้อยเลยพี่ตอนเนี้ย
เออมะม่วงปลาหวานอร่อย
เหลือแบบเจ็ดล้านอย่างเงี้ยเอ๊ะไอ้เหี้ย
มีกุ้งแห้งด้วยมีกุ้งแห้งไงมันปลาหวานนะอร่อยมันกรอบๆอ่ะ
เท่าไหร่ก็หมดแต่เนี้ย
สวัสดีครับผมสวัสดีฮะหรอครับ
อันนี้เรารอดูอะไรพี่รอดูคนเข้าแก๊งเหรอเมื่อวานมีคนเข้าแก๊งกี่คนเนี่ย
อืมไม่รู้ว่ากูไม่รู้แต่ว่าสรุปคนเขาแก๊งตอนนี้มัน
เมื่อเมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับ
เขาทำงาน
ไม่รู้เรื่องอะไรว่าผมไม่อยู่ไง
เขาอยู่ดีเขาก็เดินมาเอาปืน taser จ่อผมแล้วก็ยิงอ่ะแล้วก็แบบมาล็อกน้องผม
ล็อกคนไหนอะ
เนี่ย
ผมครับผมเจ็บมือมากเลยครับ
แล้วแล้วน้องน้องมันได้แจ้งอะไรไหมครับ ว่า
ไม่ไม่เขาเดินมาเล็ง taser เลยครับอยู่ดีเขาเดินมาอย่างเงี้ยเนี่ยเขาเดินมาอย่างนี้ครับอย่างเงี้ยเขาเดินเล็งมาอย่างเงี้ยเขาบอกว่าขออนุญาตจับกลุ่มนะครับ
พีเตอร์บัคเกอร์
ผมก็งงเอ้าจับได้
ไปน้องไปกินไก่เลยเนี่ย
ไม่ใช่
ไอไอไอใส่ก็ไม่ไม่จับไม่ได้ครับเพราะว่ามันเป็นชุดแกงครับ
อ๋อ
แต่ก็คือเขาเขาเดินมาเจาะแล้วก็จับเลยใช่ไหม
เขายิงก่อนครับยิงยิงยิงโซฟาแล้วก็ยิงคนทีหนึ่งครับ แล้วก็ผมก็เดินมาถามว่าคุณตำรวจทำอะไรครับเนี่ยเป็นไรเป็นไร
ดีเลยเพื่อนผม
เป็นนักเรียนใหม่อะเพราะว่าผมถามในวอลแล้วเขาก็บอกว่า ผมถามว่าในทวิตคืออะไรน้องก็แจ้งว่า ไม่รู้เหมือนกัน
เนี่ยครับเขาเขาเดินมาพูดอย่างเงี้ยเออผมขออนุญาตจับนะครับผมแล้วก็
ไม่
เดินมา
คือคือคือตอนเข้ามาแรกๆอ่ะตอนเข้ามาแรกๆอ่ะไม่ไม่ได้เหมือนลูกชิ้นเลยนะแต่สักพักหนึ่งอ่ะเหมือนก๊อปก๊อปลูกชิ้นมา
โอ้โห
คนเนี้ย
ตรงเกิน
อันนี้ใช่ใช่ใช่อันนี้พูดตรงๆเลยครับ
เกินนี่
นี่ไม่เป็นไรดีกว่านะ
มันจริงครับจริงๆอันนี้พูดจริงๆคือ character ที่เข้ามาวันแรกอ่ะไม่ใช่อย่างนี้ไงแต่พักหลังๆอะเริ่มเริ่มไปทางนี้แล้ว
เออเรียกเรียกเขามาคุยก่อนไหมครับถ้างั้น
เออเดี๋ยวเดี๋ยว ก็คือเขายิงเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเขายิงยิง
เออยิงครับ
อ่าเดี๋ยวแจ้งยศใหญ่
น้องผมด้วยยิงเพื่อนผมด้วย
ทำไมไม่เป็นเหมือน
ให้ให้ยศใหญ่มาคุยได้เดี๋ยวผมไปให้ให้ผมไปสอนอครับ
หรือว่าเป็นแบบจุกยากเกิน
ได้ครับได้ได้ไป
อะไรเขาอาจจะถูกใจก็ได้ไอดอลก็ได้
ไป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 ไหนนะพี่
ไปไหนเนี่ย
สอนอสอนอ
เอ้ยไปไปไปเอ้ยเอ้ยมานี่ดิ
ป่านนี้เหรอ
ไม่ปั่นเพื่อนจริงพี่
ไอ้อยู่กันมาแบบ
อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยอุ้ย
คันนี้พี่คันนี้ได้ได้เป็นยี่สิบคนเลยนะพี่คันเนี้ย
เฮ้ยประชาชน
ไปไหมเนี่ยคันเนี้ยยี่สิบคนเลยนะ
โอ้ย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 
เฮ้ยอย่าตึงเกิน
อุ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยทำไมคนมันเยอะจังวะไอ้สัส
ที่อะไรวะเนี่ย
ที่เป็นใครอะที่มึงเหรอ
เออจริงชาลีให้มา ยืมนะยืมนะไม่ขอนะ
สอนอเจ็ดนอนน้อย
แบบ
เอากูอีกเดี๋ยวมาเอากูอีกเดี๋ยวมาเอากูอีกไอ้เหี้ยเดี๋ยวมาลอกกูอีกไอ้เหี้ยเดี๋ยวมาลอกกูอีกไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยตำรวจไม่โคตรตรงเลยไอ้สัตว์ไม่รักษาน้ำใจแม้แต่นิดเดียวอ่ะไอ้เหี้ย
เดี๋ยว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 
ไม่ไม่รักษาน้ำใจแม้แต่นิดเดียวครับเป้ผมมาเรื่องเนี้ยครับ
อ๋อแป๊บนึงนะครับ
ได้ครับได้ได้เดี๋ยวรอครับเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
ขอเวลาแป๊บ
ผมเลยจับ
ได้ครับได้ได้
ใช่
มันงอม
ข้างหน้า
มันงอมเลยอะมันงอมแล้ว
ไอ้สัตว์มึงใส่ไฟไว้นะมึงลุมใส่ไฟไว้นะถ้ากูพูดอะไรมึงก็เล่าเหมือนให้เหมือน
มันงอมแล้วไอ้เหี้ยมันงอมแล้วกูได้ยินเสียงมันงอมจัดเลยอะ
ใช่เหรอ
เอาดิเอาอยู่แล้ว
ผมไม่ได้ผมไม่ได้จับเขาครับไปผมไม่ได้จับเขาครับ
ว่ามึงไปแต่งแบบตำรวจตำรวจทรงฮาฮานี่ก็ว่าเฟี้ยวกว่าอีกไอ้เหี้ยกูบอกให้ตำรวจทรงเมาเมาเหล้าอ่ะไอ้เหี้ย
โคตรเชี่ยเลยเนี่ย
ปั่นแม่งเฮ้ยเดี๋ยวเราลุมใส่ไฟมานะน้องเดี๋ยวลุมใส่ไฟมัน ให้มันโดน มันโดนหนักๆบนตีน
เจสขอขอเพจนะเพื่อน
เรียกอะไรแบบ
เออแปดหนึ่งสองโดนยิงไอ้เหี้ยกูจะตาย
อ๋ออันนี้ผมล้างล้างสะอาดแล้วครับลุงสะอาดสุดแล้วครับใช่ผมไปเปลี่ยนสีมาแล้วก็ล้างสะอาดสุดแล้วครับ
ไอ้มึงตีบวกห้ากี่ทีนะน้องหกสิบป่ะ
ประมาณนั้นพี่ประมาณเกือบหกสิบได้
ไอ้ก้อนเนี่ยดูตัวอย่างไว้เนี่ยหกสิบแต่เนี่ยสมควรอยู่
ผมผมตีไปแปดทีนะพี่
สมควรได้อยู่แต่มึงอะถ้ามึงได้แล้วมึงหายเนี่ยมึง
พี่จุกพี่ตีไปกี่ทีพี่จุก
ไอ้เหี้ย
พี่โจก
ไม้ดีออะไรนะครับ
พี่ตีไปเจ็ดทีป่ะ
เออเจ็ดที
มายัง
ไอ้แจ็คให้กูสามปะแจ็คให้กูสามตีเองหนึ่งมั้งจำไม่ได้ลืมละ
นี่ไงกูบอกแล้วว่าบารมีหลวงตา
นี่คือไม้ขอทานนะของแท้เลยนะเนี่ยไอ้แจ็คสามหรือสี่มั้ง
หลวงตาเนี่ย
ไอ้แจ็คสามหรือสี่วะจำไม่ได้ละ
ติดเร็วไงไอ้สัตว์ดีมันดีตรงนี้มันติดเร็ว
เออ
ไม้ตาขอไอ้ยี่ห้อแบมืออะ
ใช่ผมดูเปอร์เซ็นต์ที่พี่ตีมานะพี่ก๊อตไม่มีขึ้น
เก้าสิบปะ
มีแค่เก้าสิบเอ็ดอะที่เหลือคือเหลือเจ็ดสิบห้าสิบสิบ
มึงดูอันล่าสุดดิ
แต่แต่ตอนผมตีพี่สมผมตียัดอะผมเอาของทั้งหมดแบบทุ่มแม่งไปเลยแม่งไม่เจ็บเยอะนะถ้าแม่งยัดไปเลยอะ
แต่ถ้าทีเดียวอ่ะถ้าทีเดียวอ่ะมันจะได้
ล่าสุดสิบสอง
เออเออผมผมมีอย่างงี้ ตอนผมตีปืนนี่ผมพูด ผมบอกว่าของผมจะหมดแล้วบัตรบัตรบัตรตัวตีผมจะหมดไงผมก็บอกว่าเอ้ยกูไม่ตีแล้วไอ้เหี้ยบัตรกูหมดแล้วแม่งติด แล้วผมก็บอกว่าไอ้โตไอ้ผมอยู่เลเวลบนผมก็พูดว่าไอ้เหี้ยถ้าถ้าเลเวลบนแม่งไม่ติดกูไปเลเวลล่างแล้วแม่งก็ติด
แกแกจิต
เออมันจะเป็นแบบนี้จริงเว้ยคือจะตีแบบตีเพลินๆอ่ะ
ใช่ผมพอจะเลิกพอจะเลิกตีอ่ะแบบพอจะเลิกตีแม่งเอ้ยเอาไอ้เหี้ยตึ้งเฉยเลย
เมื่อวาน
ตีต่อพี่
เมื่อวานพี่ติตีพี่พี่ติตีฉลามตีตีติดที่เก้าสิบแปดอ่ะ
ใช่เหรอ
เออเก้าสิบแปดอ่ะเก้าสิบแปดทีอ่ะ
เหี้ยอย่างคุ้ม
ปืนด้วยเลย แกแลกปืนยัง
ได้แล้ว
เออไอ้ก๊อตกูลืมไปว่าที่กูตีบวกห้าเนี่ยกูสลับเลเวลเรื่อยๆนะ
เออไอ้ก๊อตมึงทำตามเลย
กูสลับล่างบนล่างบนล่างบนรัวๆเลย
แต่แต่บนตีติดจริงนะ
ตอนที่กูตีติดนี่กูก็สลับนะสลับไอ้เซิร์กบ้างไอ้แจ็คบ้างกูอะตอนตีอะ
แบบขอของไอ้สัตว์
สลับ
ของไอเวน
พูดอีกนะ
พี่ก๊อตพี่ตีไปกี่ล้านละ
เดี๋ยวดีเดี๋ยวดี
แค่บวกห้า
เดี๋ยวดีเราไม่ต้องเน้น
สิบล้านห้า
ดวง
ไอ้เหี้ยแจ็คอะ
กี่ล้านฮะกี่ล้านนะ
สิบล้านห้าแสน
โอ้โห
โอ้ยเหี้ย
นี่ไม้เลยเนี่ย
ไม้
ไม้ตัวพีมไม้ตัวพีมเนี่ย
ไม้ตะพดเอาไป
ไม่ต้องพูดไอ้เหี้ย
ไม่เอาทำเหี้ยไม้ตะพดอะ
เฮียนั่นโดนยาวแน่เพื่อนเชื่อกูดิ
โดนอยู่แล้วแต่เราปั่น
โดนสวดอยู่ตอนนี้โดนสวดอยู่
รออะไร
เดี๋ยวผมจะฟังแป๊บ
มันก็มาแบบแปลก ดูไปดิดูมันโดดเยอะ
นั่นน่ะ
ไอ้จุกสุดสุดท้ายรถดูดมึงได้ดูดยังเนี่ย
เอายังไม่เปิดเลยพี่
เอาอย่างงี้รถดูดมึงได้ไปทำงานหรือยังเถอะ
อาทิตย์
แค่นี้
ไม่เขาเปิดยังเขายังไม่เปิดเลย
ไม่ได้เปิดแต่มึงเคยเอาไปทำงานบ้างหรือยัง
เออไม่เคยไม่เคย
เขาเดินมาเล็งๆแบบ taser ครับแบบอยู่ดีก็เดินดุ่มๆมา แล้วก็เล็ง taser แล้วก็บอกว่า ว่าอะไรนะเขาบอกว่าอะไรนะเพื่อน
ขออนุญาตจับกลุ่ม
ขออนุญาตจับอะไรเงี้ยครับผมก็เอ้ยอะไรครับคุณตำรวจคืออะไรครับเนี่ยมันไม่มีคนใส่หน้ากากนะตรงนั้นอะ แล้วเขาก็ล็อกน้องผมนี่ที่ใส่ฮู้ดไป
ว่าไงเนาะ
นี่คือฝั่ง เจ เค เรามาอย่างนี้ถูกไหม
ใช่เขายิงที่เขายิงที่โซฟาก็ยิงคนเอ่อยิงสองรอบมั้งครับ มันเป็นร้านกาแฟครับตรงนั้นอะเขาเขาก็ก็ยิงมาตั้งให้ ตำรวจเห็นอยู่นะเก้าอี้ตรงนั้นครับ
โซเด เมื่อกี้เราบอกว่าอะไรนะ เราบอกว่าเขาแทงเรารอบนึงใช่ไหม
เออผมโดนปืนตบหน้าด้วยครับผมลืมบอกอันนี้
จริงครับผมเห็นครับ
โซเด
ก็
ครับว่าไง
ก็เขาหนีเขาตอนนี้เขาจะหนีเขาขับขโมยมอไซค์ด้วยครับ
ขโมยที่ไหนรถของผม
ขโมยมอไซค์ด้วยครับ
มาเขาเป็นมอไซค์ของผม ผมปลดล็อกได้
ครับหนีไม่คุยอ่ะแต่เป็นตำรวจที่ไม่คุยอ่ะ
ไม่ใช่ไม่
คุยกันก่อน
แบบแรกไม่มีการแจ้งข้อหาใดทั้งสิ้นแล้วก็เอาปืนมาจ่อยิง ยิงใส่โซฟายิงใส่คนแล้วก็เอาปืนไปตบหน้าเพื่อนผมด้วย
มันมีคนโดนหมายจับแล้วคุณม่อนของพวกผมอะมีไหม
ไม่มีครับ
ผมก็งงว่าเขาเดินมาเล็งอะไร
แต่คุณก็แทงผม จนผมตาย ผมนอนตาย
ผมจะไปแทงคุณได้ไงครับ
ก็คุณแทงผมแล้วคุณก็บอกว่า
คุณเป็นตำรวจนะผมจะไปแทงคุณได้ไง
ก็คุณแทงผมแล้วคุณบอกว่า
คุณไหวปะเนี่ย
ผมก็เลยชุบผมขึ้นมา
โอ้โห
ไหวสิผมจะโกหกทำไมผมไม่โกหกหรอก ถูกไหม คุณแทงผมคุณ Jackeyy
คะรู้ชื่อผมด้วยเนี่ย ใครวะเนี่ย รู้ชื่อเต็มกูด้วยไอ้เหี้ย
อีเหี้ย ยาสีไม่ควรจะลงดีแล้วหรือเปล่า
เออไอ้คุณอะไรเออเดวิดไหมครับ
ยาสี
โทมัสครับโทมัส
อันนี้โทมัสครับ
เคลียร์หน่อยครับโทมัสเคลียร์หน่อยครับช่วยช่วยหน่อยครับเนี่ยคนใส่กากาเขามีปัญหาอยู่
ทุนต่ำมากเลย
ต้องคุยกับหมอม่อนอ่ะ
โทรมึงอีกกระซิบทำไมล่ะ
พี่จุก
ผมยังไม่ได้พูดอะไรเลย
นี่เดี๋ยวขอรับเรื่องไว้ก่อนได้ไหมครับ
โง่กูด่าไปเลยโง่
เขาได้โดนอะไรครับหมายถึงว่ายังสรุปไม่ได้ใช่ไหม
ยังสรุปไม่ได้ครับเพราะว่าไม่ใช่คนตัดสินเรื่องโทษวินัย
เนี่ยครับโทมัสอะรุ่นใหญ่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ต้องให้จ่าแล็บจ่าแล็บพี่ซันแล้วก็พี่เดย์สามคนครับที่มีสิทธิ์
มีใครอยู่
ตัดโทษ
ครับรุ่นใหญ่
ตอนนี้ไม่มีใคร
ตอนนี้ไม่มีครับ
อยู่เลยครับอาจจะต้องรอ
แล้วคุณ คุณคุณคุณบอกเขาด้วยนะว่าเขาถ้าถ้าเอ่อตัวละครเขาสลบเนี่ยเขามันจำอะไรไม่ได้นะครับเขาจำได้ทุกเม็ดเลยอ่ะ
ครับผม
โอ้โหแม่นจัด
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดว่ามีลงโทษเดี๋ยวเดี๋ยวมีลงในเดี๋ยวมีประกาศจากตำรวจอยู่แล้วครับว่าลงโทษยังไงบ้าง
เป็น ขอทราบขอทราบหน่อยว่าบทลงโทษของตำรวจตอนนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงจากวินัยมีอย่างอื่นบ้างไหมนอกจากวินัยตู้ปลา
ค่าปรับ
ค่าปรับ
แล้วก็
ก็แพงขึ้นพี่
พัก ครับผม
แล้วก็พักเออนั่นแหละ
พัก ราชการตามความร้ายแรง
แต่ว่าอันนี้ผมไม่ได้แทงเขานะผมบอกเขาเฉยๆนะว่าถ้าคุณสลบมันมันจำอะไรไม่ได้นะคุณจะมาหยิบมาพูดไม่ได้นะเรื่องพวกเนี้ยเดี๋ยวผมบอกเมื่อกี้
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมเตือนนักเรียนให้ครับ
มันมากลับมากลับมาเป็นตำรวจแล้วครับไอ้คนเนี้ยผมจำได้ดู เนี่ย
คือเขาไม่น่ารับเลยครับ
โอ้โห
พี่แจ็คเขาด่ามึงไงพี่แจ็คเขาด่ามึงไง
รู้จักสภาพไม่น่าเป็นคนแล้วคนน่ะ
เออ
โอ้โห
พี่แต่งพี่แต่งตัวอะไรมา
ประมาณสามทุ่มใช่ไหมครับสองสามทุ่มใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำโทษยังไงเดี๋ยวมีประกาศแจ้งครับ มีประกาศแจ้งอยู่
แล้วแล้วผมเรียกค่าเสียหายได้ไหมครับเนี่ยเขามาล็อกน้องผมเนี่ยที่ผมถ่ายลงทวิตนะครับอันนี้
อันนี้ก็ต้องรอจ่าเหมือนเดิมครับ
ได้ครับได้ได้เอ้ยฝากฝากเรื่อง
เรื่องเบิกตังค์เรื่องทำโทษ
คือเขาเขาเขาล็อกไปแบบ อยู่ดีก็ล็อกอะครับงงเหมือนกัน
ใช่ครับ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยว
โอเคครับได้เลย
เดี๋ยวรอจ่ามาครับเดี๋ยวจัดการให้
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ
มันมีคนเดิมพันเหรอวะตอนเนี้ย
ไม่มีแล้วพี่ หมดแล้ว
รวมเดิมพันแก๊งป่ะรวมเดิมพันแก๊งป่ะ
มีปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยจุก
อ้าวทำไมอ่ะยี่สิบต่อยี่สิบเลยสิบห้าต่อสิบห้าอย่างเงี้ย
สัตว์